สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาโลกแตกระหว่างคนกับวัดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นปัญหา แต่มันก็เป็นปัญหาไปได้นะ มันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอเพิ่งบินมาจากที่ประเทศไทยนะคะ แล้วเธอก็บอกว่าสมัยที่เธออยู่เมืองไทยนั้นน่ะ เธอชอบไปทำบุญมากเลย เวลามีงานบุญตรงนั้นตรงนี้ไม่เคยที่จะปฏิเสธที่จะไปนะคะ แต่พอมาที่นี่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ค่อยมีความสบายใจที่จะไปวัดสักเท่าไหร่ เพราะเธอมีความรู้สึกว่าทำไมวัดที่นี่นะเหมือนมีขาใหญ่ เหมือนมีเจ้าพ่อเจ้าแม่วัดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าในการทำพิธีกรรมเนี่ยก็ไม่เห็นจะเหมือนกับที่เมืองไทยสักเท่าไหร่เลยนะคะ เธอก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจในการที่จะไปวัด แล้วก็น้องผู้หญิงอีกคนนึงค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีความกลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วมันเป็นหน้ากฐินใช่ไหม มันก็จะมีหลายวัดที่เขาทำกฐิน เธอก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเธอจะทำกฐินให้ได้ 3 วัด 5 วัดอะไรประมาณนี้ แต่เรื่องกฐินไม่ใช่ปัญหาของเธอ ปัญหาหนักอกของเธอคือการที่เธอไม่มีผ้านุ่งผ้าถุงสวยๆใส่ไปวัดค่ะ เพราะว่าเธอกังวลว่าเธอไม่มีผ้าไหมไทยใส่ ไม่มีชุดไทยใส่ เดี๋ยวเธอจะดูไม่สวยแล้วจะมีคนมองไม่ดีนะคะ ว่ามันไม่เหมาะสมอะไรประมาณนี้ เป็นความคิดที่แบบว่าฮะจริงเหรอ มันเป็นปัญหาด้วยเหรอเนี่ย เอาเป็นว่าถ้ามันเป็นปัญหาเดี๋ยววันนี้จะคุยให้ฟังกันแล้วกันนะคะ อันดับแรกเลยนะ น้องๆต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าวัดไทยที่ประเทศไทยกับวัดไทยที่อเมริกาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ เอาที่เมืองไทยก่อน ที่เมืองไทยจังหวัดหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเป็น10 วัด หรืออาจจะเป็น100วัดเลยก็ได้ แล้วแต่ละวัดที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะมี character ของเขาชัดเจน เช่นถ้าคุณชอบเป็นประเภท hardcore นะคะ อยากจะปฏิบัติธรรมแบบ hardcore จะไปนอนวัด 10 วัน 15 วันนะ นุ่งขาวห่มขาวไม่คุยกับใครเลยปิดวาจา รับประทานอาหารมื้อเดียวแบบนั้นก็มีเขาก็มีให้นะคะ หรือคุณเป็นประเภทชอบไปสะเดาะเคราะห์นะ ไปดูดวงรดน้ำมนต์ชอบการอธิษฐานขอพรอะไรต่างๆ วัดแบบนั้นก็มีให้นะ ชนิดเป็นพวกปล่อยผีปล่อยปลาอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางทีมีแบบไปทำบุญโลงศพหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็มีให้แบบนั้นด้วยเหมือนกัน หรือจะมาแนวชอบที่เรียนเกี่ยวกับพุทธวจนะ การศึกษาพระธรรมคำสอนพระเจ้าตามพระไตรปิฎก วัดแบบนั้นก็มีให้ตรงจริตของคุณ อันนี้ยังไม่นับไปถึงวัดของเกจิหลวงพ่อสายต่างๆ เช่นอันนี้เป็นวัดของสายหลวงพ่อนี้ของหลวงพ่อนี้ของหลวงปู่นี้ก็ไปตามจริตที่คุณต้องการ มันมีให้เลือกมากมาย ทีนี้คุณต้องกลับมาทำความเข้าใจวัดที่สหรัฐอเมริกาบ้างนะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้มีวัดไทยเยอะแบบที่ประเทศไทย แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับประชากรคนไทยคนลาวที่มาที่นี่ด้วยนะคะ บางรัฐที่มีคนไทยคนลาวคนเอเชียอยู่ที่นี่เยอะก็จะมีวัดเยอะนะคะ แต่บางรัฐอาจจะไม่มีเลยหรืออาจจะมีแค่วัดเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างถ้าเป็นวัดเล็กๆเนี่ยอาจจะมีแค่วัดเดียวแล้วอยู่นอกเมืองคุณอาจจะต้องขับรถไป 2-3 ชั่วโมงกว่าจะเจอวัดนั้น ทีนี้เมื่อมันมีแค่วัดเดียวเนี่ยแล้วมันต้องเสิร์ฟทุกความต้องการของคน บางครั้งมันจึงมีกิจกรรมบางกิจกรรมที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นกิจของสงฆ์อยู่ในวัดนั้นด้วย เช่นอาจจะมีเรื่องของการสอนภาษาไทย ให้นักเรียนต่างชาติที่นี่ที่มีคุณพ่อเป็นชาวอเมริกันและคุณแม่เป็นคนไทย ที่อยากจะให้ลูกสืบสานภาษาไทยเขียนอ่านได้นะคะ หรือมันจะมีเรื่องของการสอนดนตรีไทย การสอนรำไทยให้น้องๆเนี่ยได้โตมากับวัฒนธรรมไทยบ้างนะคะ ก็อาจจะมีกันทุกวันอาทิตย์ หรือบางครั้งพวกสมาคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมกอล์ฟ สมาคมพยาบาล สมาคมอีสาน สมาคมโน้นสมาคมนี้ ถ้าเขาอยากจะมาจัดกิจกรรม เขาก็อาจจะมาขอทำที่วัดกันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสถานที่อื่นที่เขารู้สึกว่ามันทำแล้วมันรู้สึกว่า สนุกหรือว่ารู้สึกอุ่นใจเขาก็มาที่วัดนะคะ หรือบางครั้งมันก็จะมีงานประเพณีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงสงกรานต์อะไรที่เนี่ยเขาก็จะมาจัดกันที่วัด ซึ่งมันมีอยู่วัดเดียว สมมติมันมีอยู่วัดเดียวมันต้องรวมทุกจริตของทุกคนที่มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคุณจะมาเอาแบบที่สไตล์ที่คุณต้องการแบบที่วัดไทยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะบางครั้งมันไม่มีแบบนั้นให้ ถูกปะคะ ทีนี้เมื่อไปวัดแล้วเนี่ยมันก็แน่นอนมันก็จะมีคนที่เขารู้สึกว่าเขาไปบ่อย เขาเป็นผู้อุปถากใหญ่ เขามีความคุ้นเคย เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องมีความเจ้ากี้เจ้าการนะคะ หรือถ้ามองอีกมุมนึงก็จะมีความรู้สึกว่าเขาอยากจัดวัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น เพราะมากคนมากความเขาก็อาจจะมีสั่งให้ทำโน่นทำแบบนี้ธุรกิจแบบนี้อะไรเงี้ย มันก็เกิดเป็นความวุ่นวาย และแน่นอนว่าเวลาที่คนเข้ามาอยู่รวมกันเยอะๆ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน บางครั้งมันก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในวัดด้วย ซึ่งทำให้เห็นอยู่เป็นประจำ ครั้งหนึ่งนะคะ มีหลวงตาเคยพูดขึ้นมาว่า วัดใดก็ตามที่ให้ญาติโยมใหญ่กว่าพระวัดนั้นจะมีปัญหานะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ บางทีพระเนี่ยเวลาที่เกรงใจโยมมากๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็มีนะถามว่ามันไม่มีก็ไม่ใช่นะคะ แต่วัดที่เป็นวัดที่มีความเคร่งครัดทางพระธรรมวินัยนะ ไม่ได้ให้มาญาติโยมมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสงฆ์เนี่ย ก็มีในอเมริกาด้วยเหมือนกัน แล้วแต่ว่าคุณจะเจอวัดไหน อย่างนี้ดีกว่านะ เราพูดให้เป็นกลาง แบบนี้นะคะ ทีนี้อันนั้นเป็นเรื่องของ คนแรกที่บอกว่ามาแล้วทำไมวัดที่เนี่ยไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะ มันเป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนคนที่สองที่บอกว่ากลุ้มใจจะไม่มีผ้านุ่งผ้าถุงใส่อะไรประมาณนี้ อันนี้เราพูดกับคุณตรงๆเลยว่า มันเป็นการสร้างอัตตาตัวตนให้คุณเองนะ เราว่าคุณจินตนาการคุณคิดไปเองด้วยว่าแบบการไปวัดแล้วคุณไม่มีผ้านุ่งผ้าถุงสวยๆใส่แล้วคนจะมองคุณ เราคิดว่าคุณกำลังสร้างจินตนาการว่าคุณต้องเป็น somebody เมื่อไปถึงจะต้องมีคนมองหาคุณ ต้องมีคนเห็นคุณ จะต้องมีคนเห็นว่าคุณใส่ชุดอะไร ซึ่งจริงๆแล้วในความเป็นจริงมันไม่มีใครสนใจใครว่าใครใส่ชุดอะไร เพราะปกติเวลาเราไปวัดเราขึ้นอยู่กับอารมณ์เรา บางวันเราก็ใส่ชุดไทยก็มี บางวันเราไม่ใส่ก็มี บางวันเราอยากใส่ผ้าถุงวันนี้เราก็ใส่ แต่เราไม่ได้ไปสนใจว่าใครจะใส่ชุดอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่คนสนใจคุณนั่นหมายความว่าคุณอาจจะใส่ชุดที่มันไม่สุภาพ เช่นชุดนั้นมันโป๊เกินไปนั่นแหละคนจะมองคุณ แต่ถ้าธรรมดาธรรมดาเรามีความรู้สึกว่าคุณคิดมากเกินไปเอง คุณกำลังสร้าง หรือว่าคุณกำลังพอกความเป็นอัตตาตัวตนให้คุณเองโดยคุณจินตนาการไปว่าคนต้องมองเราว่าเราใส่ชุดอะไร เพราะสำหรับเราใส่ชุดอะไรก็ได้ขอให้เป็นชุดสุภาพคุณโอเคแล้ว และเราไม่ได้ปฏิเสธพี่น้องชาวไทยที่เขาใส่ชุดไทยไปวัด เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าเขาใส่แล้วสวย เขาใส่แล้วมันเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเขาจะใส่ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขานะ ปัญหาอยู่ที่เราว่าการมองของเราเนี่ย เรามองให้มันดีมันก็ดี ถ้าเรามองให้มันไม่ดีคุณก็กลุ้มใจอย่างที่คุณเป็นนั่นแหละ ทีนี้ถ้า เรามีความรู้สึกว่าเมื่อคุณมา คุณอาจจะมีความคาดหวังกับวัดที่เนี่ยมากเกินไปว่า เฮ้ยมันจะต้องมีพิธีกรรมนะ แบบที่เมืองไทย เพราะบางคนติดพิธีกรรม อย่างเช่นเรื่องการทำสังฆทานเนี่ย บางคนถือถังสังฆทานไปเนี่ย บอกว่าฉันจะต้องทำสังฆทานกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสคนเดียวเท่านั้น คนอื่นฉันจะไม่ทำ อันนี้มันผิดนะท่านผู้ชม เพราะสังฆทานคือการทำบุญแบบที่ไม่เฉพาะเจาะจง และหลวงพ่อฤาษีลิงดำครั้งหนึ่งท่านเคยเทศว่าสมมติคุณถืออาหารไปจานหนึ่งเนี่ย ถ้ามีพระสงฆ์นั่งอยู่คุณบอกถวายหลวงพ่อเป็นสังฆทาน และถ้าบังเอิญมีพระสงฆ์ตรงนั้นอยู่อีก4รูปถือเป็นสังฆทานอัตโนมัติ มันก็เหมือนกับการที่เวลาคุณใส่บาตรตอนเช้าที่เมืองไทยอ่ะ พระเขาจะเดินสายไปเป็นซอยๆใช่ไหม สมมุติไปบิณฑบาตซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้ สุดท้ายแล้วของที่คุณใส่บาตรตอนเช้ามันก็กลายมาเป็นสังฆทานรวม เพราะว่าเขาเอามารวมกันแล้วเขามาถวายสังฆทานเป็นคณะสงฆ์ก็มาฉันรวมกัน มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของใคร นึกออกปะ แล้วหลายคนจะมีความรู้สึกว่าไปทำสังฆทานก็ต้องทำให้มันครบสูตรสิ หมายความว่าพระต้องมานั่งสวดให้ฉัน ฉันต้องกรวดน้ำโน่นนั่นนี่ จริงๆแล้วคุณยึดติดกับสิ่งนั้นมากเกินไป คุณทำสิ่งที่คุณทำมันเป็นสังฆทานอยู่แล้ว เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่เฉพาะเจาะจงแล้วมันเอาไปรวมกันเป็นของคณะสงฆ์ ขอให้เข้าไปดูคำว่าสังฆทานให้ดีนะ คุณก็ได้เข้าใจคุณเป็นพุทธนะคะ การไปเฉพาะเจาะจงกับสงฆ์ท่านใดท่านหนึ่งนั้นไม่ถือว่าเป็นสังฆทาน แม้แต่การเสียภาษีเองก็ตามนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดเองเลยว่าการเสียภาษีถือเป็นการทำสังฆทานให้กับประเทศ เพราะเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเราให้ใคร เราให้กับรัฐบาล รัฐบาลก็นำเงินนั้นเนี่ยไปใช้ในเรื่องของการบริการประเทศ เช่นการสร้างถนนหนทาง การซ่อมบำรุงหนทาง ซึ่งเราและพี่น้องคนอื่นๆก็ใช้ด้วยเหมือนกัน มันก็เป็นการทำสังฆทานประเทศได้ด้วยเหมือนกัน เพราะมันไม่ได้เป็นการเฉพาะเจาะจงว่าให้ใคร ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นชาวพุทธคุณต้องเข้าใจในสิ่งนี้ แล้วไม่เห็นจะต้องมีความจำเป็นต้องมานั่งกลุ้มอกกลุ้มใจเลย คำถามก็คือว่าคุณไปวัดคุณไปทำอะไรมากกว่า นั่นคือคำถามที่เราอยากจะถาม การไปวัดนี่คือเป็นการไปแส่สายหาชาวบ้านหรือไงว่าคนนั้นเขาเป็นขาใหญ่คนนี้เป็นขาใหญ่แล้วฉันชอบหรือไม่ชอบ หรือการไปวัดคือการส่งจิตออกนอกเข้าไปดูชาวบ้านว่าวันนี้เขาจะใส่ชุดไทยหรือเขาไม่ใส่ชุดไทยแล้วชาวบ้านเขาจะมองฉันว่าฉันเป็นยังไงโน่นนั่นนี่ สำหรับเรานะเรามีคำตอบให้ว่าเราไปวัดเพื่ออะไร อันดับแรกเลยก็คือเพื่อไปขอบคุณพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวเขมรชาวพม่าชาวเวียดนามทั้งหลายเมื่อ 30 หรือ 40 ปีที่แล้วที่อุตส่าห์มาสร้างวัดให้พวกเราได้มีวัด คุณรู้หรือเปล่าว่ากว่าจะเป็นวัดวัดหนึ่งได้ที่อเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย คนที่มาในรุ่นบุกเบิกเมื่อก่อนเขาไม่ได้มีสตังค์มาก หลายคนเนี่ยรวมกัน 5 บาท 10 บาท 20 บาทนะ เมื่อก่อนมันไม่ได้มีวัดสวยแบบที่เป็นปัจจุบันแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะบางคนเขากว่าจะรวมกันเป็นเงินก้อนเล็กๆเนี่ยเขาก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดให้พระอยู่ด้วยซ้ำ พระธรรมทูตเมื่อก่อนบางรูปต้องอยู่ที่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์เพราะว่าโยมไม่ได้มีเงินมาก หลังจากนั้นเนี่ยพอมีโยมมากขึ้นเนี่ยนะคะเขาก็เริ่มที่จะสะสมเงินได้ แล้วก็ไปซื้อที่ซื้อทางแล้วก็สร้างวัดให้ใหญ่โตแบบปัจจุบันเนี่ยที่เรามีกันดังนั้นการไปวัดคือการไป appreciate คนที่เขาสร้างวัดให้เราด้วย ซึ่งปัจจุบันอาจจะตายไปหมดแล้ว หรืออาจจะแก่เกินที่เขาจะมาวัดที่เขาเป็นผู้สร้างเองได้ เวลาที่ไปท่านผู้ชมอย่าลืมทำบุญให้กับคนเหล่านี้ด้วย 5 บาท 10 บาทของเขา คือการเขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งเสริมพุทธศาสนาในต่างแดนที่ดีมากๆที่เราหลายคนไม่เคยนึกถึงเขาเลย อันที่1 อันที่2ก็คือเราอาจจะเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปทั่วประเทศเยอะมากด้วยหน้าที่การงานก็แล้วแต่ละทุกครั้งเนี่ยเราจะไป นมัสการนะคะวัดต่างๆทั่วอเมริกาโดยที่เราไม่ได้เลือกว่าเป็นวัดนี้ต้องเป็นมหานิกายวัดนี้ต้องเป็นธรรมยุตอะไรเงี้ยบางทีถ้าเราอยู่ใกล้ตรงไหนเราก็ไป สิ่งที่เราเจอก็คือเราได้เจอพระธรรมทูตที่เนี่ยดีๆมากหลายรูปมากท่านผู้ชมเราจะเล่าให้ฟังว่ามีอยู่วันหนึ่งเราไปเจอพระอาจารย์รูปหนึ่งนะคะท่านเป็นหลวงตาซึ่งท่านบวชอยู่กับหลวงตามหาบัวเป็นเวลาหลายสิบปีนะคะปัจจุบันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะแล้วท่านก็มาสร้างวัดที่นี่วัดของท่านอยู่ที่ในป่านะเราบอกว่าเราพบเพชรกลางป่าเลยทีเดียว คือมีอยู่วันหนึ่งเราก็ไปเสร็จแล้วเราก็ไปถามส่วนใหญ่เวลาเราไปเราก็จะสนทนาธรรมเราจะมีคำถามของเราเยอะแยะนะคะ มีวันหนึ่งเราไปถามท่านเรื่องหนึ่งก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่เราติดใจมาตั้งแต่สมัยเราเรียนชั้นปริญญาโท วันนั้นมันเป็นคลาสของการดีเบตซึ่งมันเป็นคลาสใหญ่นะคะเขาเวลาที่เขาจะมีดีเบตเนี่ยเขาจะเอานักเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยมานั่งรวมกันเพื่อฟังวันนั้นมันมีการดีเบตเรื่องหัวข้อสิทธิมนุษยชนหัวข้อหนึ่งที่เขาบอกว่า ถ้าบังเอิญว่าคุณค้นพบว่าสามีคุณเป็นมะเร็งและสามีคุณเป็นคนที่เก่งมากมีความเฉลียวฉลาดไม่แพ้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เลยนะคะ ปรากฏว่าสามีคุณเป็นมะเร็งแล้วคุณก็ไม่มีทางรักษารู้ว่าเขาตายแน่แต่บังเอิญว่ามีหมอคนหนึ่งในหมู่บ้านของคุณเนี่ยเขาคิดค้นยารักษามะเร็งที่สามีคุณเป็นอยู่ได้นะคะเมื่อคุณทราบคุณก็ไปหาหมอท่านนั้นค่ะเพื่อที่จะไปขอซื้อยารักษาโรคมะเร็งมารักษาสามีคุณปรากฏว่าหมอคนนั้นเขาไม่ขาย ทีนี้คุณจะทำยังไงมันมี2เส้นทางก็คือ 1ขโมยยาเพื่อมารักษาสามีคุณเพราะสามีคุณเป็นคนฉลาดเขาอาจจะมีความรู้ถ้าเกิดเขาอยู่ต่อเขาจะช่วยโลกได้ กับ2ไม่ขโมยยาเพื่อที่จะรักษาศีลนะคะแล้วปล่อยให้สามีคุณเสียชีวิตไปเพราะมันไม่มียารักษา คุณเชื่อไหมว่าวันนั้นเนี่ยมีแค่เรากับเพื่อนอีก2คนที่เลือกทางที่2คือไม่ขโมยยา เกือบจะทั้งคลาสเนี่ยมองเราแบบฮะอีนี่มึงปล่อยผัวมึงตายเหรอมึงไม่ช่วยผัวมึงเหรอมึงผัวมึงเป็นคนเก่งนะถ้าเกิดอยู่ต่อเนี่ยเขาจะไอ้นี่คือคนส่วนใหญ่เลือกที่จะไปขโมยยาเพราะเขามองว่ามันจะเป็นการรักษาสามีเขาและทำให้สามีเขาอยู่ที่จะทำช่วยโลกได้ ทีนี้อาจารย์ก็มาถามมาที่เรา2คนกับเพื่อนอีกคนซึ่งเราไม่รู้จักคนนั้นนะ ก็ถามว่าเอาแล้วทำไมเธอ2คนเลือกที่จะไม่ขโมยยาเราก็แบบเราก็ไม่เป็นคนดีนะคุณผู้ชมแต่มันถูกสอนมาแบบพุทธว่าแบบการขโมยมันคือการผิดศีลถูกปะเราก็บอกมันผิดศีลเราก็ไม่เอาแค่นั้นเองแต่มันเป็นความรู้สึกที่ติดในใจเราว่าเฮ้ยแต่เพื่อนในคลาสแม่งแบบมองเราเหมือนกับทำไมเราไม่เอาวะอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะมารักษาสามีที่มันอาจจะแบบช่วยโลกได้เราก็เลยเอาคำถามนี้ไปถามหลวงตา หลวงตาท่านยิ้มให้เราด้วยความเมตตามากเลยท่านผู้ชมแล้วท่านก็บอกว่าคำถามนี้ยังไม่ตอบ แต่ให้ถามใจโยมก่อนว่าที่โยมทำ โยมทำเพื่ออะไร โยมทำเพื่อตัวเองใช่ไหม โยมกลัวการพลัดพรากใช่ไหมโยมกลัวโยมเสียใจใช่ไหมโยมยอมรับไม่ได้ถ้าหากว่าคนที่โยมรักกำลังจะตาย และโยมไม่อยากให้ตัวโยมเองเป็นทุกข์ใช่ไหมเพราะรู้ว่าถ้าเกิดผัวอยู่ตายอยู่ก็ต้องเป็นทุกข์สิ่งที่ยูทำนั้นเป็นความเห็นแก่ตัวหรือเปล่าหรือยูคิดว่ายูกำลังจะช่วยโลกจริงๆนั่นคือคำถามหลวงตาและหลวงตาบอกว่าให้กลับไปตรึกตรองพิจารณาให้ดีกับสิ่งที่หลวงตาพูดแล้วเราก็กลับบ้านมาเราก็มานั่งพิจารณาว่า เออจริงว่ะคนเราทุกคนนะล้วนแล้วแต่มีความทุกข์ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่มันคือความกลัวถูกปะ ความกลัวที่ว่า เราไปเอายามาเพราะว่าเรากลัวว่าผัวเราจะตายเราเลยต้องไปขโมยโดยที่เราไม่ได้สนใจคนที่เขาคิดค้นยาขึ้นมาว่าเฮ้ยคนที่เขาคิดค้นยาขึ้นมาเขาอาจจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจของเขาทั้งชีวิตเพื่อได้ยานี้มาแล้วเขาอาจจะอยากตั้งใจไปรักษาใครบางคนที่เขารักเหมือนกันก็ได้ หรือถ้าเกิดสามีของคุณเป็นคนเก่งแล้วได้รับยานี้ไป ถ้าเอาความเก่งนั้นไปใช้ เช่นไปใช้ทำระเบิดปรมาณูแล้วฆ่าคนตายไปอีก2ล้านคนเนี่ย เขาควรจะมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราแบบ คือเราก็กลับมา reflect ของเราเองว่าเฮ้ยสิ่งที่หลวงตาพูดนั้นถูก ว่าคนส่วนใหญ่แล้วทำไปเนี่ย มักจะทำไป เอาคนอื่นมาเป็นข้ออ้าง เอาสิ่งอื่นมาเป็นข้ออ้าง แต่จริงๆแล้วมันคือความเห็นแก่ตัวของตัวเอง คือการที่เรายอมรับไม่ได้กับการที่เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจนั้นเป็นทุกข์ ได้ยังไงให้ตัวเองหายทุกข์ ก็ตัวเองก็ทำยังไงก็ได้ให้หายทุกข์ โดยที่ไม่ได้สนใจชาวบ้าน เราแบบเฮ้ย คือหลังจากนั้นเราก็ไปหาหลวงตาอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปถามธรรมะ และคำตอบของท่านแต่ละครั้งเนี่ยมักจะเป็นคำถามที่เป็นลักษณะของการตอบแบบแยบยลให้กลับมาใช้ปัญญาพิจารณา ไม่ได้มานั่งแบบท่องพระไตรปิฎกตอบนึกออกปะ นั่นคือสิ่งที่เราได้จากการที่เราไปวัด ท่านผู้ชมก็คือการที่เราได้ไปเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไปเจอคนที่จะสอนธรรมะได้ ไปเจอคนที่เขาจะตอบคำถามได้ และปัจจุบันเราก็ยังมีพระที่เป็นแบบนี้ที่เป็นพระธรรมทูตอยู่อีกมากมาย สมัยก่อนนะ คนไทยยังโชคดีนะ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาที่อเมริกามาโปรดตั้งหลายรูป ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เคยมา หลวงปู่ชอบเคยมานะคะ หลวงปู่เปลี่ยนก็เคยมา ท่านปัญญาก็เคยมา ใครอีก หลวงพ่อทูลก็เคยมา ท่านอาจารย์วิริยังก็เคยมานะ เร็วๆนี้ 3-4 ปีที่ผ่านมาหลวงพ่ออินทวายท่านก็เคยมาท่านผู้ชม ที่ท่านมาได้เพราะอะไรก็เพราะพวกเรามีวัดให้ท่านได้มาเทศมาสอน มีคนที่อยากจะมา คำถามของเราก็คือว่าหลังจากที่เราเห็นสิ่งนี้ เราได้เจอพระธรรมทูตแบบนี้ เราได้เจอพระธรรมคำสอน ได้เจอครูบาอาจารย์ที่วัดเนี่ย คำถามคือเราต้องสนใจไหมว่าใครแม่งจะเป็นขาใหญ่ของวัด ใครจะใส่ผ้านุ่งผ้าถุง เราไม่แคร์เลยนะ แม้แต่นิดเดียว เพราะเรามีความรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่มันเป็นเปลือกข้างนอก แต่ถามว่า เปลือก กะพีหรือว่าแก่นมันมีความสำคัญกับพุทธศาสนาไหม มันมีนะ เนี่ย เราทำให้ท่านผู้ชมดู ตอไม้เนี่ยนะ ข้างในเนี่ยมันเป็นแก่นของไม้ใช่ป่ะคะ ข้างนอกเขาเรียกกะพี้ นอกสุดเลยว่ามันเป็นเปลือก แต่ทั้ง3สิ่งนี้มันมีความสำคัญนะ หลวงปู่เทศเทศรังสีเนี่ยท่านเคยอธิบายเรื่องเรื่องหนึ่งไว้นะคะ เรื่องของ3สิ่งนี้ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วทานก็คือเปลือกนั่นเองนะ คือการสละสมบัติ ศีลก็คือกะพีนะ ทำให้โลกสงบสุขได้ และสำคัญที่สุดคือการภาวนาทำให้เกิดปัญญา เมื่อทำ3สิ่งนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เกื้อหนุนคุณไปเกิดในที่ที่ดีๆได้ในชาติภพต่อไป มันเกิดการเป็นมนุษย์ได้ และพุทธศาสนาเนี่ยมันต้องมีทั้ง3สิ่งรวมกันด้วยเหมือนกับต้นไม้ นะคะท่านบอกว่าต้นไม้เนี่ยจะมีแกนอย่างเดียวเนี่ยมันก็อยู่ของมันไม่ได้นะหรือถ้าจะมีแต่กระพี้มันก็หาสาระอะไรไม่ได้ถ้ามีแต่เปลือกมันก็มีความแข็งแรงไม่พอเหมือนกับต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะต้นมะละกออะไรเงี้ยเวลาลิ้วลมชนมามันก็หักดังนั้นมันก็จะต้องมี3สิ่งที่มันเข้ากันแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าท่านผู้ชมไปแล้วท่านผู้ชมเอาอะไรท่านผู้ชมจะไปเอาแต่เปลือกหรือจะไปเอากระพี้หรือจะไปเอาแก่นหรือจะเอาทั้ง3อย่างรวมกันอันนี้มันคือสิ่งที่ท่านผู้ชมถามแล้วเราอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าเวลาไปวัดเนี่ยถ้าเกิดคุณ เขาเรียกว่า พิจารณาให้ดีแล้วคุณจะมองเห็นว่าคนที่เขาไปเนี่ย หลายคนเขาไม่ได้มาเป็นพ่อเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่บางคนเขาไปวัดเนี่ยเขาก็ไปด้วยความมีความสุขนะอันนี้เราจะเล่าส่วนตัวให้ท่านผู้ชมฟังว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้ไปงานฉลองโบสถ์ที่วัดนิวยอร์กธรรมารามนะคะวันนั้นเขามีงานใหญ่มีงานฉลองโบสถ์มีงานฝังลูกนิมิตแล้วมีงานบวชรวมกันทั้ง3งานในวันเดียวกันสิ่งที่เราเห็นก็คือทุกคนปลื้มปิติกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือวัดตลอดมาไม่ว่าจะมาเป็นการพบปะสังสรรค์เราเจอ FC ที่มาจากบอสตันด้วยเขาบอกพี่อะขับมาตั้งแต่ตี 3วันนี้เอาบัวลอยมาด้วยความปลาบปลื้มท่านผู้ชมเราเห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจที่เขาทำให้เกิดสิ่งนี้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มองเห็นว่าโอ้นี่ครูเขาใส่ชุดไทยคือวันนั้นเขามีคนใส่ชุดไทยเยอะเหมือนกันแต่ก็มีคนไม่ใส่วันนั้นเราก็ไม่ได้ใส่แต่เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นคือเราไม่ได้มองในมุมของการไปแล้วเราจะต้องไปเห็นไปใครไปทะเลาะกับใครหรืออะไรเรามองในแง่ของว่าเราเห็นพี่น้องชาวไทยชาวลาวมากมายที่มาเพื่อทำให้เกิดสิ่งนี้เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาอันนั้นที่นิวยอร์กนะหลังจากนั้นเดือนนึงอ่ะเขามีงานฝังลูกนิมิตที่ไม่ใช่ฝังลูกนิมิตนะเป็นงานวางศิลาฤกษ์ที่วัดป่าชิคาโกวันนั้นเราไปแค่ตอนเช้าควรมันตรงกับวันพฤหัสก็คือเอาแม่เนี่ยไป drop แล้วเราต้องกลับไปทำงานต่อนะคะแล้วก็มารับแม่ตอนเย็นแม่ก็บอกเฮ้ยเป็นงานที่ประทับใจมากเลยนะเพราะว่าเขาทำแบบเรียบง่ายแต่ว่ามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีดูเหมือนทุกคนตั้งใจทำงานพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันนี้อะไรเงี้ยแม่ก็กลับมามีความประทับใจไม่ได้เห็นพูดเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับขาใหญ่อะไรเลยนะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งที่เราได้มีโอกาสไปคือวัดพุทธวนารามถ้าเราจำชื่อไม่ผิดนะคะอยู่ที่เมืองออเบิร์นรัฐวอชิงตัน state ไม่ไกลจากซีแอตเทิลเท่าไหร่วันนั้นเป็นงานประชุมสงฆ์ธรรมยุตนะคะซึ่งมีพระสงฆ์ธรรมยุตที่มาร่วมงานเป็นร้อยอ่ะแล้วก็มีบินมาจากเมืองไทยเราจะบอกว่าเป็นงานที่เราประทับใจงานหนึ่งเพราะว่าพี่น้องชาวไทยที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาจัดงานได้ดีมากต้องบอกว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศได้เลยทีเดียวเพราะว่ามันทำได้ดีทำได้สวยเรื่องของอาหารการกินการดูแลพระสงฆ์การดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในวันนั้นเนี่ยทำได้ดีแล้วเราโชคดีด้วยเพราะว่าหลวงตาก็เรียกโยมบีโยมบีมากราบองค์นั้นองค์นี้ท่านอยู่วัดนั้นวัดนี้สอนเรื่องนั้นเรื่องนี้คือแบบเราได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระธรรมทูตที่อยู่ที่นี่เยอะมากและหลายคนเป็นคนที่มีความรู้ท่านผู้ชมเราถึงได้บอกว่าถ้าเกิดคุณไปแล้วคุณมัวแต่เอาจิตส่งออกนอกนะว่าแบบเดี๋ยวใครจะมองฉันไม่ใส่ผ้านุ่งผ้าถุงหรือไปแล้วไปสนใจแค่ว่าใครเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่วัดคุณจะไม่เจอเพชรที่เป็นเพชรจริงๆที่อยู่ในที่สหรัฐอเมริกาที่มันมีอยู่จริงคุณก็จะเจอแต่เปลือกนอกพวกนี้แล้วคุณก็จะไม่ได้อะไรดังนั้นลองเปลี่ยนทัศนคติใหม่ลองมองใหม่และลองถามตัวเองว่าเราไปวัดทุกวันนี้เราไปเพื่อเอาอะไรนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะผู้ชมรักษาสุขภาพนะคะขอให้ทุกคน Happy New Year ด้วยเหมือนกันถ้าไม่เจอกันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ